อันนี้ศพมาตั้งที่นี่หมู่
คุณแม่ทราบข่าวว่าลูกเสียชีวิตตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
4 โมง 6 โมง
6 โมงครับวันนั้นเขาได้ทำงานไหม
ไปครึ่งวันจ้ะ
อ๋อ เขาไปซื้ออะไรครับคุณแม่
สงสัยไปซื้ออุปกรณ์ทางก่อสร้างหรือมั้งสร้างบ้านน่ะต่อเติมอ่ะ บ้านมัน
ครับ ไม่เห็นข่าวเป็นยังไงบ้าง
ตกใจจ้ะ ไม่รู้พูดอะไรเนาะพูดไม่ได้มันตกใจอ่ะ เห็นภาพอย่างนั้นน่ะ
คุณแม่มีลูกกี่คนครับ
3 คนจ้ะ
3 คน
จ้ะ
แล้วคนตายเป็นลูกคนที่เท่าไหร่
โต
ทราบข่าวเมื่อช่วงประมาณ 2 ทุ่มนะคะ เพราะคุณแม่อยู่บ้านก็ ไปต่างอำเภอกับแฟน ทีนี้พี่สาวก็ส่งหลานมา ก็เพิ่ง ตอนแรกก็ยังไม่รู้ว่าเป็นเด็กคนนี้นะคะ รู้ว่าแต่ว่าเป็นเด็ก โรงเรียนบ้านโพกองนะคะ ก็เลยพอช่วงประมาณ ช่วงดึกนะคะ ก็เลยดูข่าวอีกรอบหนึ่ง ก็เลยทราบ
ผูกพันกับน้องส้มโอขนาดไหนยังไง
ก็ส้มโอเป็นเด็กน่ารักค่ะ เป็นเด็กที่เรียบร้อย น่ารัก เป็นคนที่พูดจาไพเราะ
ครับผมคุณณรงค์กร มาทำข่าว โกลบอลเฮาส์เป็นไงครับ
จริงๆก็ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุโศกนาฏกรรมอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับแต่เมื่อเกิดไปแล้วผมเชื่อว่าทางจังหวัดเองหรือว่าทางทั่วประเทศเองก็ควรจะวางแผนป้องกันดีๆไม่ใช่ว่าบอกฟ้าผ่าลมแรงแล้วอาคารห้างสรรพสินค้าพังมาทับคนตายนะครับเมื่อวานผมทำข่าวอยู่ที่ชายแดนไทยลาวนะครับแล้วพอทราบเหตุก็ตีรถมาก็เลยกลายเป็นช่องแรกนะครับเป็นช่อง 3 SD เป็นช่องแรกที่มาถึงที่เกิดเหตุแล้วผมก็รายงานสดเข้าไปที่รายการฮอตนิวคุณกิติสิงหาปัตย์นะครับวันนี้ก็เลยมาดูครอบครัวที่สูญเสียซึ่งเมื่อวานผมเห็นภาพวงจรปิด พ่อแม่ลูกแล้วแม่และมีลูกในท้องอีกคนหนึ่งนะครับนั่งรอเพื่อให้ฝนหยุดแล้วจะมาขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านมาซื้อของเห็นภาพผมสลดใจผมก็เลยเลือกที่จะมาดูครอบครัวนี้เป็นครอบครัวแรกก็มาเห็นสาม ผู้เสียชีวิต3รายต้องมาตั้งอยู่ที่เดียวกันคือพ่อแม่ลูก แล้วครอบครัวนี้ก็ไม่มีทายาทอีกแล้ว จบแค่ครอบครัวนี้เหลือแต่ปู่ย่าตายายที่เหลืออยู่นะครับคือพอมาเห็นแล้วมันอดสลดใจไม่ได้เป็นนักข่าวเราเจอมาเยอะแต่เคสอย่างเงี้ยเสียชีวิตอยู่ครอบครัวเราไม่ค่อยได้เจอบ่อยนักแล้วก็ไม่อยากให้เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นในบ้านเราอีกนะครับอยากให้ระวัง
ในฐานะสื่อมวลชนนี้อยากจะฝากอะไรถึงหน่วยงานรับผิดชอบครับ
คืออยากให้เป็นไฟไหม้ฟางนะครับอยากให้ตรวจสอบดีๆว่าเอ้ยที่พูดว่าฟ้าผ่าผ่าจริงไหม หรือเป็นโครงสร้างกันแน่นะครับอยากให้รัฐหรือทางจังหวัดทางโยธาหรืออะไรก็ดีวิศวกรให้ตรวจสอบให้ถี่ถ้วนแล้วค่อยฟันธงว่าเป็นยังไงอย่าด่วนสรุปว่ามันเป็นมาจากลมมาจากฟ้าผ่าขอให้ดูให้ดีนะครับ ครับขอบคุณครับ